ขนาดมันปวดบ่เนี่ย เนี่ย เคียงสิปวดวะ
ปวด
ซีดๆเลยว่าติ เอาเป็นไวรัลไปเลยเด้อ อื้อหือ ซีด อื้อหือ แบบม้วนลงเลยอะเธอดูดิ อื้อหือ ดูดิ ป๊าด ป๊าด มันคือก้อนใหญ่คักแท้
เยอะ
เย้ย เย้ย
เย้ย
ข้างนี้มันทั้งเนื้อทั้งเล็บ เย้ย <laughs> เอ้ย ไม่เปียง อื้อหือ ดูดิ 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 ความ โอ้โห มันลึกมาก ทั้งหนัง ทั้ง ป๊าดเธอ อื้อหือ อึดอัดแทนน่ะ ดูเนื้อหนังอยู่ข้างในก็ยังเป็นนั่นเลยนะ อื้อหือ My God <laughs>
ไม่เป็นไร
ปื๊ด เนี่ย มันมีหนัง
อืม
หนังมันม้วนอยู่ข้างในอีกไหมเธอ ป๊าด เอาเล็บออกให้แล้วยังยังหนังอีก นี่เปียง หนังแข็งอยู่ข้างใน
อืม
เลยอึดอัดเนาะ
มันถูไปถูมา
เออ ดูดิ อุ้ย ดู เนี่ย อยู่ข้างในด้วยเนี่ย
อืม
ป๊าด เล็บกับพ่อเล็บ ไหนจะหนังอีก โอ้ย ที่สุด ซีดเลยเบาเลยแม่นบ่บัดนี้
เออ
เอ้ย โบเบ เดี๋ยวเธอ ต้องเอาหนังออกให้หมด ฉันละเบาแทนเธอ <laughs> ฉันละเบาแทนเธอแหม อุ้ย ดู ดู โบเลย ดูดิ
อืม
โล่งเลย
โบเลยเนาะ
ดูข้างนี้ โอ้โห ข้างนี้ก็มุดพู้นนะ ข้างนี้ก็บักอย่างมุดเลย นิดนึง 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 อื้อหือ นะ ซีดซาด อื้อหือ พู้นน่ะ เกลียนโคนเลยแหม
อืม
แบบที่สุด <laughs> แบบที่สุด โอ้ย ดู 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 หนังพร้อมเล็บ หนังพร้อมเล็บ เบิ่งแหน่เปียง
อืม
เฮ้ย หนังยังบ่หมด ดูดิ หนังยังบ่หมด จักมันไปม้วนอยู่กะท้อ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่หนัง คันบ่เธอ แต่รู้สึกอึดอัดเฉยๆ ใช่ไหม
เออ
โอ้ย ดู เบิ่งหนังไง นี่ ตัดเล็บออกแล้วยังเหลือหนัง ต้องเคลียร์หนังออกให้หมด นิดนึงเด้อ สุดๆ อะ นิ้วเนี่ย ยันโคนแหม เบิ่งพุ้นน่ะ หนังยันโคน เฮ้ย เธอ นิดนึงเด้อ หนังอยู่ยันโคนแหม คันบ่
เจ็บจิ๊ดๆ อยู่
คันๆ เจ็บๆ มันคือเป็นตาไชแท้ เวลานอนกลางคืนแหม เบิ่งแหน่ อื้อหือ
มันดอกเฮาใส่เซฟตี้พร้อม มันก็เลยบ่
โอ้ ดู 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 ดูดิ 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 โอ้ย ดู ป๊าด เล็บข้างเดียวเด้ เบิ่งเล็บ เบิ่งหนัง สุดยอด นี่โล่งเลยปะเนี่ย ถ้าบ่ออกให้แบบนี้ก็บ่โล่ง เบิ่งแหน่เปียงความโบความโพงมันเนี่ย ถ้าบ่ออกแบบนี้ก็บ่โล่ง สุดยอดเด้
โล่งเลยบัดนี้
เบาเลยนะ
เบา
โอเคจ้า
บ่ได้เจ็บคือคิดเด้นี่ ตอนแรกเนาะนี่คือสิเจ็บแฮง
<laughs>
แต่ที่ไหนได้มันบ่ได้เจ็บแบบที่เฮาคิดไว้
แม่น โอเคจ้า